ถึงเวลาของคู่ชิงของศึกมวยรอบ Global House 8 Man Tournament Championship ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ 163 ปอนด์ครับ เรามาพบกับนักมวยทั้งสองคนกันเลย Ladies and gentlemen, in our final this evening, the first fighter here from the blue corner, he is 26 years of age, stands 183 centimeters tall, with a fight record of 74 fights, 58 wins, and 2 draws. Please give it up for Den Panom Pran, 26, from Nakhon Ratchasima. เด่นพนมพราน 26 จากโคราชนะครับ และคู่ชิงของเขาจากมุมแดงอายุ 27 ปีสูง 185 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 68 ไฟต์ชนะ 49 และเสมอ 2 ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญให้พบกับโชคดำรงโชติบางแสน from สุรินทร์ โชคดำรงโชคบางแสน from สุรินทร์ และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณกฤษดาพลตื้อ
มาถึงคู่ที่ 9 วันนี้นะครับเป็นคู่มวยรอบชิงชนะเลิศนะครับศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ ไทยกับไทยครับโชคดำรงโชติบางแสนพบกับเด่นพนมพราน 26 ครับ
ไม่ต้องไหว้ครูแล้วครับนั่นครับพี่โชติใจจันทร์ครับหรือว่าโชติบางแสน ขึ้นไปบริกรรมคาถาให้ครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินก็ทีมงานของท่าน พันเอกจิรกิจจิตภักดีนะครับ ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 26 ครับ นี่ครับ ก็พูดง่ายๆลูกพี่ของเด่นพนมแล้วครับ นี่จากแชมเปี้ยนมวยรอบจากโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ ลูกศิษย์ของอาจุ ตอนนี้ก็คืออดีต เป็นปัจจุบันก็เป็นทีมชาติไทยนะครับนักกีฬาทีมชาติไทยอดีตแชมป์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยครับกฤษดาพลเตอร์ครับบนเวทีไม่ต้องไหว้ครูแล้วนะครับรอบแรกไหว้ครูเรียบร้อยแล้ว รอบชิงชนะเลิศมวยรอบ Global House ครับขอบคุณ Global House ครับครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ ใครจะเป็นแชมเปี้ยนครับ น้ำเงินนั้นโคราชครับ นครราชสีมาครับเมืองใหญ่ลูกหลานยาโมสุรินทร์ แม่ถิ่นช้างใหญ่เหมือนกันครับ เอาละครับไปบนเวที
โชคดำรงอยู่มุมแดงนะครับเด่นพนมอยู่มุมน้ำเงินนะครับ
ครับ
ส่วนสูงนี่ก็ต้องถือว่าใกล้เคียงกันนะครับโชคดำรง185เด่นพนม183
อย่างใหญ่อย่างหนาอย่างยักษ์เลยครับ นี่ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คนไทยต้องแบบนี้บ้างครับเล่นกีฬาจะได้ไม่เสียเปรียบนะครับ ส่วนใหญ่แล้วแม่จะตัวเล็กๆเก่งก็จริงครับมวยไทยนี่ประทะทีต่อทีทีต่อทีครับ หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการต้องมาเต็มแล้วครับ มาครับประสานแข้งเลยครับมาครับไม่มีกลัวครับโชคดำรงโชติบางแสน อย่าหลวมนะครับเด่นพนงนี่หลักมวยดีอยู่แล้วนะครับ
เร่งเลยนะครับโชคดำรง ตัวนี้มีแผลแตกนะครับมีตำหนิมาเล็กน้อยนะครับบริเวณคิ้วซ้าย ในรอบแรกครับ
ทอสมวยไทยนะครับชลบุรี ทีมงานเสียสองครับโอ้โหเตะขวาต่อยวางแข้งซ้าย แม่โหนขึ้นเลยครับ ครับสนุกแล้วครับไม่มีใครกลัวใครครับ ข้อสำคัญไม่มีใครอยากแพ้ด้วยครับไม่อยากเป็นที่สองแล้วครับ แม้ว่าลูกพี่จะชื่อเสียสองครับ ซ้ายแย่อ้าวโดนซ้ายหน้าของเด่นพนม
โอ้โห เตะซ้ายเขาเต็มหน้าอกเลยนะครับเมื่อสักครู่เตะต่ำไปนิดนึงครับ
ลูกเตะนี่ไม่เป็นไรนะครับฝ่ายรับต้องป้องกันได้ครับแหมอย่าไปก้มนะครับ เด่นพนมแทงเข้าไปในยุ่งเลยนะครับ มารยาทดีด้วยครับ โชคดำรงโชติบางแสน เคยสร้างสถิติมาแล้วครับ5 นับนะครับ อ้าวทีต่อทีทีต่อทีทีต่อที โดนกวาดล้มลงไป ถูกคู่ครับคุณวรุษครับ
อาวุธเชิงมวยนี่คล้ายๆกันนะครับคู่นี้
ครับ
อยู่ที่จังหวะแล้วครับ ใครจะเปิดให้ก่อนใครจะหาเจอก่อนโอ้โหดีแข้งซ้ายไปขวาขึ้นมาทันทีครับโอ้โห
โอ้ ย
โอ้ยเมาครับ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 
ก้านคอครับเรียบร้อยครับ โอ้โหหลับเลยครับ หลับคาเชือกครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
โดนก้านคอครับ โอ้ยโดนน็อกเลยครับ โชคดำรงโชติบางแสนครับโดนหัวเต็มก้านคอครับ โอ้โหโดนเต็มจริงๆครับ นี่ครับพลาดแป๊บเดียวเจ้าตัวยังงงเลยครับ หันไปถามพี่เลี้ยงว่าผมโดนอะไรครับ ทีมแพทย์สนามขึ้นไปแล้วครับโอ้เด็ดขาดมากครับ แข้งของเด่นพนมครับ โอ้โหเดี๋ยวคงจะรอดูภาพช้าครับแต่ไม่ต้องห่วงฟื้นแล้วนะครับ อ๋ออย่าเพิ่งลงแหมไม่ไหวแล้วครับ
โดนจังจริงๆเลยครับลูกนี้
โอ้โหโดนเต็มจริงๆครับโดนเต็มจริงๆครับคงจะยืนไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห
แหมต้องบอกว่าตกตะลึงกันทั้งสนามเลยครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
เอาครับ อ้าวดูครับโดนยังไงนะครับ โอ้โห หัวเต็มข้อเลยครับ ซ้ายหน้าไปก่อนนะครับจับแล้วเกี่ยวครับ นี่ครับโอ้โห นี่ยืนงงแล้วโดนหมัดอีกชุดหนึ่งนะครับไปตั้งแต่แข้งแล้วนะครับ แล้วดูครับศีรษะหลุดไปนอกเชือกกรรมการไม่ต้องนับเลยครับ โอ้โหโดนเต็มจริงๆครับดูครับโอ้ยนักแข้งหวดเข้าไปที่ก้านคอแล้วโดนหมัดครับ ดูครับ ดีดอกสุดท้ายไม่โดนซ้ำอีกทีครับหัวหลุดออกไปนอกเชือกครับ โอ้โหคามุมเลยครับ ดูครับย่อแล้วเตะครับโอ้โหดูครับ เต็มจริงๆครับแล้วโดนหมัดไปอีกทีนะ โอ้โหไปสุดอยู่หน้าเสียสองครับ
แม่ต้องบอกว่าหลับคาเชือกเลยนะครับดูครับดูจังหวะเพชรฆาตของเด่นพนมพราน26ครับ ลุยเข้าไปแล้วก็นี่ครับชุดนี้นะครับทำให้เขาเป็นแชมป์ในสาย
น่าจะมีรางวัลพิเศษอะไรหรือเปล่าครับ
A ครับ
โอ้โหเฉียบขาดมากครับ พร้อมแล้วไปที่แมทธิวดีนก่อนนะครับเชิญครับแมทธิวดีน
And ladies and gentlemen, in bout number 9 this evening, we have our winner by way of knockout in round number 1 from the blue corner, เด่นพนมพราน 26 ครับ โอ้โห สุดยอดมาก ๆ ครับ เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ของเราครับ ใน 8 Man Tournament by Global House ครับ และที่พิเศษกว่านั้นครับ ด้วยการใช้แม่ไม้มวยไทยในการน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอรับ 10,000 บาทจากแอนเตอร์เซน เป็นโบนัสที่สุดยอดมาก ๆ นะครับผม โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นคู่ชิงที่ประทับใจ โอ้โห ถึงจะสั้น แต่ก็มันสุด ๆ นะครับผม นี่คือความมันของเราที่ LWC Super Champ ครับ ให้นักมวยพักหายใจสักครู่เดียวครับ แล้วกลับมาลุยกันต่อนะฮะคาดเข็มขัดในช่วงต่อไปแน่นอน และสำหรับการมอบเงินรางวัลให้กับแชมป์ประจำสัปดาห์ของเราในตอนนี้ครับ ขอเชิญคุณสมชัย พาลพงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต บริษัทสยาม Global House จำกัดมหาชนครับ มอบเงินรางวัลให้เด่นพนม 40,000 บาท ยินดีด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ แชมป์ประจำสัปดาห์ของเราเด่นพนมพราน 26 ครับ และสำหรับรองแชมป์นะครับ ผมขอเชิญมอบเงินรางวัล 25,000 บาทนะครับ ให้กับโชคดำรงนะฮะ และต่อไปครับรางวัลอีกหนึ่งรางวัลจาก Global House ครับนั่นคือคู่มวยดุเดือด Fight of the Night ครับได้แก่คู่ 7 ระหว่างขวัญใจสอตะวันลุงและเลน่าน็อกเกอร์จากประเทศอิตาลีครับ มันดุเดือดจริงๆครับคู่นี้ และอีกหนึ่งรางวัลจาก Global House ครับนั่นคือนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ Fighter of the Night ครับได้แก่มาติเอสสรับจากประเทศสวีเดนคู่ 2 ครับ ฝีมือยอดเยี่ยมครับคนนี้ และต่อไปครับหนึ่งรางวัลครับจากทางแอนเดอร์ซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับสำหรับการน็อกคู่ต่อสู้ด้วยแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอวันนี้รับไปเลย 10,000 บาท สุดยอดจริงๆครับนี่คือความมันของเราที่ LWC Super Champ นะครับเราได้แชมป์ประจำสัปดาห์ของสาย A กันไปเรียบร้อยครับอาทิตย์หน้าฮะจะเป็นตาของสาย B กันบ้างครับ163 ปอนด์ครับตัวแทน4คนครับมีต่อไปนี้ครับเพชรกันทัศน์เอ็มยูเดนครับนักชกจากโคราชอีกคนหนึ่งครับก้องไทยแลนด์เกียรตินาวีครับนักชกจากประเทศไทยแชมป์หลายเวทีอีกหนึ่งคนครับจากประเทศฝรั่งเศสครับลอตฟี่เทาปีนะครับผม รวมถึงอีกหนึ่งท่านครับจากประเทศอิหร่านครับนั่นคือฮัสซานวาดานิราชครับเปอร์เซียกำปั้นดุนั่นเอง และนอกจาก4คนนี้นะครับในมวยรอบ Global House ครับยังคงมีเพชรสายฟ้าสจวิชิต8เรียวครับปะทะกับวิกเตอร์อัลเมดาจากประเทศบราซิลในคู่เอกของเรา และสำหรับวันนี้นะฮะต้องบอกว่าดุเดือดและมันเป็นพิเศษครับขอบคุณสนามมวยลุมพินีครับรวมไปถึงขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราเริ่มจากบริษัทเมตาพาร์คจำกัด Metaverse Builder and GameFi Developer ครับขอบคุณ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร สามารถช็อปได้ที่ 77 สาขาทั่วประเทศไทยครับผ่านช่องทางออนไลน์ www.globalhouse.co.th หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน Click on Collect ได้เลยขอบคุณ M150 ครับขอบคุณเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัท Auto X จำกัดในกลุ่ม SCBX นั่นเองขอบคุณบริษัท One to One Contact จำกัดมหาชนครับขอบคุณเสื้อเซีย eSports ครับ The Pian Believe Go Beyond รวมไปถึง Twin Special อุปกรณ์ Twin มาตรฐานระดับโลกครับ และสุดท้ายครับขอบคุณแอนเตอร์ซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับนี่คือความมันของเราที่ LWC Super Champ เจอกันวันเสาร์หน้า 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับผ่านช่อง 8 King of Fighting Sports ลาไปก่อนสวัสดีครับ